สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับปืนพกคู่นะครับ full auto ที่ รัวโคตรโคตร ไหนวะ แข็งใจไว้เพื่อนมีคนปะ ว้าย โอ้โหหลอยหลัง สเต็ปจูเป็นไงล่ะ โอ้โหปืนนี้มันโหดจริงครับ เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอีกรอบด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับปืน Sykov นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมไป search ดูแล้วใน Google มันอ่านว่า Sykov นะครับผมเอาเป็นง่ายๆว่าเรียกว่า Sykov ก็แล้วกันนะครับผม ก็เป็นปืนพกนะครับวันนี้จะแต่งไปแบบปืนพกคู่เลย เดี๋ยวไปดูของแต่งกันเลยครับ ชิ้นแรกนะครับผมใส่เป็น muzzle นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเก็บเสียงแล้วก็บวก damage แรงนะครับผม แล้วก็นี่ไฮไลท์เลยนะครับบาเรลนะครับ ใส่ไปเลยครับตัวที่3บวก fire rate แล้วก็ยิงเป็น full auto นะครับผม แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็น เลเซอร์นะครับผมใส่เป็นตัวที่2ครับ ได้ hip fire กับ sprint to fire นะครับเพราะเราไม่เล็งอยู่แล้วครับเน้น hip fire นะครับผม แล้วก็ต่อมา magazine นี่ครับใส่ไปเลยครับ80นัดนะครับยิงทีนี่ไม่ต้องพะวงเรื่องกระสุนหมดนะครับกระสุนแม่งเยอะกว่าปืน AI นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับนี่ครับ ไม่ใส่ไม่ได้ perk akimbo นะครับปืนคู่นะครับผม โอเคครับของแต่งก็ประมาณนี้ครับเป็นเซตที่ผมถนัดนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแต่งยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอ้โห80 นัดยิงไปเลยฮะ ยิงไปเลย80 นัด อุ๊ย ใครสะกิด ใครสะกิดวะ โอ้ ใจเย็นวะหนุ่ม เกมยังไม่เริ่มเลยนะ โอ้โหไม่ตาย ตายกับอากาศ ตายไปดิ ตายไปดี มาอีกแล้วครับ โอ้กระสุนหมดเลยอ่ะ นี่แค่ล็อบบี้นะ อุ้ย อุ้ย อีก14 วิเกมเริ่มแล้วครับ อุ้ยโอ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 ้ย โอ้ย หนีดี เรียบร้อยฮะ มีคนเข้ามาป่ะโอเค ระยะแค่นี้นะเพื่อนจะมาสู้ข้าได้อย่างไร สุดยอดฮะ เดี๋ยวใส่แมกกาซีนเคมีดีกว่า โอเค เติมกระสุน มัน ข้างหน้ามีฮะ ยังไง โอเคเรียบร้อยครับ วู้ อุ๊ยตกใจนึกว่ามีคน <laughs> โดดลงมาจากช่องไอ้นี่ โอ้โห โอ้โหระยะนี้ผมลูกซองผมก็ไม่สู้เหมือนกันแหละ โอ้โห โอเคเพื่อน ขอบคุณมากครับ ไหนวะ แข็งใจไว้เพื่อนมีคนปะ ขึ้นมา ไม่กล้าชกข้างล่างว่ะ เดี๋ยวมีคนโผล่ลงหน้าต่างตรงนี้นะ โอเคฮะ โอ้เสียงกระจกแตกกันบาน เอ้า ทำอะไรอ่ะ ว่าอยู่เสียงมาจากไหน แต่มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่แถวๆผมเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดดเข้าไปโน่นเหรอ เอา มาละ โอ้โห เสียดาย เอาไปแดก มันต้องตายเลยครับจังหวะนี้ ไงล่ะ เซตนี้ เสียงใครวะ เอาไง ลุยแม่งแล้วกัน คนลงอีกป่ะ มีใครอีกไหม ว้าย ข้างบนตกใจนึกว่ามีข้างบนอีก โอเคไม่มีนะปิดประตูแล้ว เอา <laughs> หลง จะกดอิม อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ปืน AS44 นี่มันก็โหดเหมือนกันนะ อุ้ยเสียงใครยิงกัน เฮ้ยเฮ้ย เสียง ทำอะไรอ่ะพ่อหนุ่มทำอะไรได้ยินเสียงนะ หูฟังพี่ดีไอ้น้อง โอ้ หูฟังดีเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห สุดจัด โอ้โหระยะใกล้นี่โคตรก๊อต แพ้แค่ลูกซองแค่นั้นแหละผมว่าว้าย โดนสปอต เฮ้ยเฮ้ย ใครอยู่ข้างหลัง ไม่เมื่อกี้ไอ้ perk high เลยผมขึ้นไง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เฮ้ย เพื่อนผมโดนว่ะ เพื่อนผมโดน โอ้โห เยอะจังวะ ครับใส่กรอบแป๊บ เข้ามาปะ เพื่อนผมใช่ปะ โอเค โอ้โหหลอยหลัง สเต็ปจู๊เป็นไงล่ะ โอ้โหปืนนี้มันโหดจริงครับ บอกเลย ไอ้ยาเดี๋ยวนะ ขอเติมระเบิดกับสตันก่อน ระยะไกลไม่สู้ ใครโดดมาอีก ว้าย ไหนวะ โอ้ my god <laughs> จังหวะนี้พลาดเองครับ บ๊ายบาย ที่เดิมดิครับกำลังมันลงมาอีกก็สอง ไอตัวนี้น่าจะตายไปแล้ว เอ้าพิษ มีคนบินลงมาอีกแล้ววะ อีกแล้วเหรอ ใส่เกาะแป๊บไม่มีเกาะอีกชิบหายแล้วฮะ ผมไม่มีเกาะเดี๋ยวมันบั๊กอะไรเนี่ย High Alert มันขึ้น High Alert มันขึ้น โอ้โหเพื่อนแย่งเกาะหมดเลย แล้วก็จะไปบวกยังไงเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย ไง เต็มหัว ไม่โดนหัวก็ตายครับจังหวะนี้ ขอเกาะหน่อยครับขอเกาะหน่อยครับ สักแผ่นก็ยังดีครับ อุ้ยขอเกราะ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดครับทุกคน ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองครับ อากาศเมืองไทยนี่กู ไม่รู้มันจะหนาวหรือมันจะร้อนหรือมันจะฝนตก น็อกดิ โอ้โหไม่น็อก อุ้ย อะไร ยานี่ก็เอาดิ ปืนต้องบอกเลยว่าโคตรดีดฮะ ปืนนี้ต้องดึงเยอะมากดึงเมาส์เยอะมาก ตุ้ม ว้าย วิมีอีกตัว วิมีอีกตัว เดี๋ยววะ โอ้ยไม่มี ไอ้นี่ เฮ้ยไอ้นี่ อะไรเนี่ย มันจะเอาปืนมาฟาดผม เพื่อนนายดูถูกเราเกินไปเปล่ามึงกะจะฟินิชชิ่งกูใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหเราที่หนึ่งครับรอบนี้ ก๊อตมากก๊อตมาก ก๊อตมากตานี้ ไหนไหน ไหนโอ้ ไม่น่าวิ่งมาเลย โอ้ my god โอ้ อุ๊ยใครมาฝั่งนี้ ตรงนู้นก็มี กดตายเลยครับ เดี๋ยวจะได้ลงมาช่วยเพื่อนไวๆ เฮ้ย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  ไอ้สไนข้างหลังนี่มันแบบ โอ้ไม่ตาย ขอหลอยก็แล้วกันครับ กลัวข้างหลังมีสไนจังเลย เอาไปอีกลูก โอ้จบพอดี โอ้โหที่หนึ่งครับรอบนี้โอ้โหปืนนี้มันโหดจริงๆเลยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พกคู่ full auto ครับระยะใกล้นี่ต้องบอกว่า god มากนะครับน่าจะแพ้แค่ลูกซองนั่นแหละครับผมว่าชอบมากกระบอกนี้นะครับโอ้เพื่อเรา kill ไป20ผม18โอ้10ขึ้นกันทั้งนั้นเลยก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ